ພວມແດງ ກ່ອນເພິ່ນຊິເຮັດກ້ອຍເພິ່ນ ໄປປາໄປໄປ.
ເກັບໝາກຖົ່ວໜ່ອຍຕິ ເກັບບໍ່ແມ່ນໝາກຖົ່ວ.
ອ່ະ ເກັບໄປໄດ້ດອກ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເມຍບ່າວວັນເພິ່ນຊິມາເຮັດກ້ອຍໝູກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດກ້ອຍໝູສູ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ນີ້ສະບາຍດີຄັບຕິ. <laughs> ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງປິດໝູ. ຄິດຈະກິນກ້ອຍໝູ ກໍເລີຍໃຫ້ເພິ່ນຊື້ມາແຕ່ຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນໄປຕະຫຼາດມື້ເຊົ້ານີ້ກໍບອກເພິ່ນວ່າຊື້ໝູມາໃຫ້ແດ່. ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງຄົມປີ້ງນະ. ອ້າວ ຜັກອີ່ຫຍັງອີກ? ໂອ້ ຈັດແຈງຜັກຫອມ. ກ້ອງບໍ່ຄ່ອຍແຈ້ງປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຊ້ກ້ອງໂທລະສັບ ແລ້ວກະຢາກຊິເຫັນສັ່ນແດ່ຈັກໜ່ອຍ ເພາະວ່າມັນບໍ່ທັນມີໄມ້ກັນສັ່ນ. ປີ້ງໝູກຳລັງພວມຊິສຸກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກຳລັງພວມແດງ. ກ່ອນເພິ່ນຊິເຮັດກ້ອຍ ເພິ່ນປີ້ງກ່ອນ. ແຕ່ຜູ້ບາງຄົນນີ້ເຂົາລວກເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຜູ້ບາງຄົນເຂົາຂົ້ວ <laughs> ຫຼືວ່າເຂົາລວກ ເຂົາຂົ້ວກ່ອນ ເຂົາພັກໆ ແລ້ວເຂົາກໍຂົ້ວ. ອັນນີ້ໃນສູດ ເຮັດຕາມສູດບ້ານເຮົາເອງເນາະ. ເພິ່ນຈະປີ້ງ ປີ້ງແລ້ວເພິ່ນກໍຈະຊອຍເນາະ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍກຳລັງກຽມ ອີຫຍັງ ລ້າງຜັກ ຜັກກະເດົາບໍ່? ເຮັດຜັກກະເດົາ ຜັກກະເດົາເກັບກັບສວນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ກັບກົກຫຼັງບ້ານນັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ ງາມຂະໜາດ ມີແຕ່ດອກງາມ.
หนูทาตุกคน
ค้างบักพริก ค้างพริกใส่ คุณผู้ชมเอ้ย เอาซอยจะได้นะซอยแล้ว มันซอยตอนใหญ่แท้ โอ้
อยู่แล้วก็พักแต่ว่า
ซอยตอนน้อย เฮ็ดแบบบ่พักแบบซอยเอา บางคนเขาเฮ็ดเขาอันนั้นเขา
อีพอเห็นเลยเห็นบ่ไปเอาเสียงใส่เห็นเลยเอาเพลงใส่เขาบอกเขาสิมัก เขาว่าเอาเสียงใส่
บางคนเขาเฮ็ดแล้วเขาคั่วเขาผักเขาคั่วเนาะ นี่ปีนก็ซอยเอา
ไปไปไปอาบน้ำไป
เตาเป็นป่าเอ๋มาเอามือ เดี๋ยวมา หาหมู เรื่องเบื้องเถียง
กินฉีดบ่นาย อุ้ย
เป็น ไหนกับว่าพุ่งตก คุณได้ยินเสียงไหมเนี่ย
อาป้าว่ามันอยู่คนเดียวมันหัวอา
แต่พันพัน หนูแหงลาย ปะไว้ก่อน
ไปปลาไปไป
มึงกินมาอีกเลยจ้ะ ของมาอีกแล้ว พวกเลยเจ้าว่า
เอาพริก ลูกโดดลูกโดดนั่นนี่ น้ำต้ม อ้าวบ่พดซ้ำบ่ได้นั่งใส่บ่ โอ้ย นั่งหมู่นั่นเดียว
นั่งมาเดี๋ยวไปหา
มาแม่ครัว
โอ้ย
นั่งอยู่ห้อง น้ำมันกับนา บ่เอาข้างในนำ ซอยหนังซอยหนัง หนังนุ่มๆ
ไม่มีไผบ่มา
ฮะ
รีไผบ่มา
มื้อแลง
ไม่ได้ไปเรียนไผบ่
บ่ ไป เสียเงินกินไผเสียบ่ได้เสียเงินบ่ล่ะ กินไผก็ประมาณ เริ่มคนแล้วมัน ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลายนัว เนาะข้าวคั่ว แซ่บๆได้สุดฝีมือเด้ แม่นบ่แซ่บสุดฝีมือแน่ เนาะเพิ่นบ่มักหม้อเพิ่นว่ามักใกล้ๆ
น้ำเต็ม
จ้ะน้ำปลาแดกคือบ่เตอะ
เกิดอะไร
เตอะล่ะ ก้อยหมูก้อยหมูบ่ได้แกงบ่ได้เนาะกล่องมัน กลางคืน มันคือของ iPhone ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วใส่ไปก่อน ผักหอม
มันจะได้เอาเลย
จะได้นัวบ่ เดี๋ยวสิ มันเค็มแท้ มันข้นไปไงคือมันเกลือ
ปีกไปหน่อย
หื
ปีก
ใส่ปี้ใส่ เครื่องบ่ครบเครื่องบ่ครบ มีแต่ผักหอมธรรมดามีปี้แล้วก็ บ่ใส่ปี้ก็ใส่
เออหมกถั่ว
บักถั่ว
ก็บ่ได้ไปเก็บหมกถั่ว
บักช่องถั่วใส่
ไปเก็บหมกถั่วสิ
ลืมใส่หมกถั่วกับปี้ บ่ใส่ปี้ก็ใส่หมกถั่วก็ได้คันว่าบ่ลืม ตักเลย
ไปเก็บหมกถั่วหน่อยสิ เก็บบ่แม่หมกถั่ว
อ่ะเก็บก็ได้ดอก
เราแล้วขายมือเด็ด กินน้ำน้ำมันแค่หาตัวค่ะ เดียวเลยลูก